รู้ว่าใจ ของเธอเปลี่ยนแปลงเลี้ยวแรงของฉันไม่มี เมื่อมีเธอแล้วใจ
รีบลองได้เปล่า
ฉันมีความ วัน นี้เรานอนก็ตาย
ไม่อดตาย <laughs> มีไอติมด้วย
เออ ผักไม่มีเลยนะ
ผักกินผักด้วย
เนียนเลย เนียนเลย ไหน ไม่ใช่แล้วไม่หวีเลยนะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนจุดพักรถใช่ไหม รอเขามารับ
ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้หิวข้าว มือสั่น
โอ้มือสั่น
รถมาเปลี่ยนรถเจอดอกกล้วยไม้
ดูจากขั้วไม้ก็รู้แล้วว่า คืนนี้หนาวขนาดไหน
แล้วสัมภาระ รถเปลี่ยนรถ
เอาหน้ามาอันหนึ่งไหม
ไม่อดตายก่อนขึ้น ซื้ออะไร
อ๋อแบบนี้อ่ะ ที่เด็ดไหม
เออ
อ๋อมีแค่ไหน มันก็มีแต่เงินใบเดียวไม่พอ
ไม่อดตาย <laughs> มีไอติมด้วย
ก็เหมือนเดิมเลย
เอาแล้วพี่เขาจะห่อแล้ว ตัวแย่
ไหน
เห็นไหมนะอ๋อที่ชูคอนี่ไง
เอาเนี่ย
แต่ตัวแย่มา
โอ้มันเล็กมากเลยรีบรีบมองไม่เห็นเลยลูก
เลยรีบมึงเอามอไซค์มา เนี่ยเหรอ
พังแล้วมั้ง
ดูข้างหน้า
น่าจะพังแล้ว
เอาไปไหนแล้วอะคน ไหนไหนไหน
ข้างหลังนั่นเองอยู่บนดินอยู่บนดินน่ะสวยมากเลย
ไหนวะ
ก็ กล้องซูมไปนี้นั่นน่ะ
เดี๋ยวดูมองเห็น
เฮ้ยนี่นี่มีแย่เยอะเต็มไปหมดเลย
ไม่เห็นแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใช้กล้องก็ได้
เซ็นท่านก้อย
นี่ไงถึงแล้วเซ็นทรัลก้อยนี่ไง
เนี่ย
เ
เซ็นท่าน เส้นตา
เนี่ยเจ้าสัวอยู่ด้วย เนี่ยเจ้าสัวเสื้อดำอ่ะ
เดี๋ยวแวะนึกก่อนแป๊บ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
อืม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ้าสัว <laughs> เจ้าสัวเซ็นท่าน เอาไป
จะช้อปปิ้งเลยลูกอ้าวคานนี่นะ
แปะแล้วนะ
แปะแล้วนะ
ไปมาถ่ายรูปไหม
ได้ครับได้ตรงไหนดี
ท่านเจ้าสัว
เอาตรงไหนดีครับ
เอาตรงไหนดีเอา
เอาเอาตรงป้ายตรงป้ายดีกว่า
เพราะอนาคตก็จะ
อ่า อยู่หน่อย
เท่เลยนะ
เดี๋ยวก็หาว่ามาไม่ถึง <laughs> จูลิสเมื่อกี้นะ อันนี้มองกล้องหน่อยเอามองกล้องจูลิสหน่อย เป็นท่าน
เซ็นท่านจริง
เอาใหม่เอาใหม่อาลิฟลิฟ
ๆเซ็นท่าน
เซ็นท่านค่ะเซ็นไว้ก่อน เซ็นกับท่านไว้ก่อนแล้วค่อยมาจ่าย
เนี่ยเขาเอ็นแม็กขึ้นมาได้เลย
นี่ค่ะเจ้าสัวค่ะเจ้าสัว
มากี่คนครับ สองใช่ไหมผมจะเอา เอ็กแม็กมาที่แรก
นี่ไงเซ็นท่านจูก็จะเปลี่ยนเสื้อไงจู
ตัวละร้อยเก้าสิบ
เออ
มี เนี่ย
ที่แรกจะเอา
ดูเสื้อกันยุงไอพี่ก็ตะตัว
ทำทำไมกันยุงอ่ะ
เสื้อเป็นนวัตกรรมที่ผมคิดค้นขึ้นมาไม่ให้ยุงกัด แต่ว่าต้องใส่ในมุ้งยุงจะไม่กัด
ดี
ใส่ไปวัดตอนกลางวันพี่จะไม่ลอกเลยนะ
จูสนใจไหมจู นี่ไงจูจะเปลี่ยนเสื้อไง
จูต้องอยู่ในมุ้งนะ
ตัวละร้อยเก้าสิบแถมสติ๊กเกอร์แผ่นละสองร้อยฟรีหนึ่งใบ ขอบคุณครับ พี่โจ
อ่า
พี่จูเอาไปจัว
พี่จูจู
โจ
ไม่ไม่ได้
ลิฟเอามาแล้ว
เออเขามาเสื้อมามาห้างก็ต้องซื้อเสื้อดิ
พี่ใส่เลยได้ไหม
ใส่ใส่ได้เลยไหมคะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่
ใส่เลย
ได้ไหมอันอันนู้นอันนู้นน่าจะได้อันนี้ใหญ่กว่าป่ะ ใหญ่เอาตัวใหญ่
รีบเอาไหมลูก
ใหญ่เหรอพี่ใส่เลยครับพี่ใส่เลย
เอาไหม ไปรีบใส่เลยเปลี่ยนเลย
ใส่เลยครับพี่
นี่เรามาห้างนะเนี่ยเรามาเรามาห้างนะเนี่ยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยรีบเปลี่ยน
ห้างนะครับ เป็นห้างนะ ห้างนะไม่ใช่ห้าง
เบอร์ S
ห่าง
ห้าง
สีดำเบอร์
ได้ไหมได้ได้ได้
เพราะเราห่าง
เออ
เราห่างไกลสรรพสินค้าเหลือเกินครับ
เป็นไงล่ะ เออ
ข้างหลังไม่เขียนว่าอะไร
เป็นไง กันยุงด้วย
เท่เลยอ่ะจู
กันยุงด้วย
ไหนกันแต่ต้องอยู่ในมุ้งนะ
พี่จู พี่จูครับนี่คือเสื้อกันยุงที่ใส่ในมุ้งยุงไม่กัด แล้วใส่ไปวัดตรงวันพี่ไม่หลอก
ว่าถ้าอยู่นอกนอกมุ้งนี่
ครับกัดแน่ตัวละร้อยเก้าสิบแถมสติกเกอร์แผ่นละสองร้อยให้พี่หนึ่งใบ
สติกเกอร์แพงกว่า
สติกเกอร์แพงกว่า สิบบาท ผมให้พี่เลย
อ่า
นี่คือสติกเกอร์
ได้
หาที่มันเหนียวๆมา
นี่ครับ สติกเกอร์ เซ็นท่านบางกะมา นี่ครับพี่จู
ไหนจะไปดู
นี่ไงลิฟต์ใต้ใต้ใต้ปลาทูนี่ไงลิฟต์
จะ เอ๊ะบอกอยากได้สติ๊กเกอร์จูลิไม่ได้อยากไม่ได้อยากได้สติ๊กเกอร์เขาหรอ
พี่จูอยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ ผมก็เคยไปอยู่นะ
ช่วงไหน
ผมสวนสยาม
ก็ได้
ไม่ใช่แค่สวนสยามนะผมไปไล่
ลิฟต์ใส่สิ
ใส่ใส่ใส่
ใส่เลย เจ้าสัว สองตัวหนึ่งบทเพลงเนี่ยผมดูใน YouTube อ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปอยู่ใต้
เดี๋ยวมาไม่ถึงอ่ะ แต่นั่งใกล้ๆนั่งใกล้
นั่งเลยแล้วกันเขาบอกว่าร้อยหนึ่งก็หนึ่งบทกี่บทเพลงนะ
ๆแปดเหรอ
เอาถอดลูก อ่าได้
อ่ามาแล้วลิฟต์
ก็ต่อ อ่ะเอาถอดยัง
อ่ะลิฟต์เร็วๆสิลูกลิฟต์ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
ถอดใส่ตรงนี้ก่อน
มาไงมาแล้วลิฟต์นี่ไงล่ะลิฟต์ ไปใกล้ๆดิลิฟต์ไปใกล้ๆเดี๋ยวถ่ายรูป
ผมจะเล่นเพลง บางกะมาให้ฟังเลยนะครับ เคยฟังเพลงบางกะมากันยังครับ
ดูฟังเพลงแบบบางระจัน
เพลงนี้ชื่อว่าเพลงบางกะมานะครับ เพลงเอ้ยโอ้โหขาด
โอ้
เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัว
กำลังจะโชว์เลยเนี่ย อ่ะลิฟต์มา
อันนี้ขังกว่า
เออ
เริ่มใหม่ครับรอบนี้เอาจริงแล้ว เพลงนี้ชื่อว่าเพลงบางกะมานะครับ เพลงบางกะมามีความยาวสิ intro สี่สิบแปดนาทีนะ เหนื่อยก็ต้องพักหนักก็ต้องวางทางก็เปิดเข้ามาเถิดเข้ามาอย่ารอช้า เหนื่อยก็ต้องพักหนักก็ต้องวางบ้างดีกว่า ที่บ้านก็มา นั้นมีลานสเกต อยู่แต่ในเมืองเรื่องมันยุ่งนักก็ต้องหยุดพักแล้วไปเที่ยวกันอยากจะชมพงไพรมีทำน้ำไหล มองบนฟ้าไกลเห็นนกเงือกบินอากาศตอนกลางคืนมันเย็นหนาวแน่หนาวเย็นสบายสะกิดคนข้างกายปลุกขึ้นมาให้คืนเพลงเพื่อเต้นรำไปตามเสียงเพลง ที่บางกะมาก็จะหน้าจะลิ้นสั้นประมาณนี้ครับ แต่ถ้าหน้ามานี่ลิ้นแช่งเลยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังสิบห้าเพลงพอนะ
อ่ะตบมือ
ขอบคุณครับ เพลงมันก็มีความยาวครึ่งชั่วโมง
จะไปอยู่ข้างๆพี่หน่อย
ถึงคนสำคัญเมื่อต้องจาก คิดถึงเวลาที่เรา
หรือมาอยู่ข้างหลังอะลูก อยู่ข้างหลัง นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
และตอนนี้รู้ไหม แค่ไหน
ร้องด้วยร้องด้วยร้องด้วย
จบแล้วครับ
อ้าว
ลิศ บอกให้มองมองอ่าน
ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมายใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนั้นพร่ำเพ้อหาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข เพลงที่สิบสามจบไปแล้วนะเราฟังเพลงที่สิบสี่ได้เลย แต่เพียงรู้ว่าเธอ ต้องการจากไป หัวใจ ฉันเริ่มอ่อนแรง เพียงรู้ว่าใจ ของเธอเปลี่ยนแปลงเรี่ยวแรงของฉันไม่มี เมื่อมีเธอแล้วใจ
รีบร้องได้เปล่า
มีความสุขเธอคือทุกทุกอย่างที่ฉันมี สิ่งที่เธอให้มาคือสิ่งที่แสนดีแต่มาวันนี้เธอต้องการไป เธอบอกว่าฉัน ไม่ดีมาบอกตอนนี้ มันสายไป เมื่อตอนที่ฉันรักเธอแค่ครึ่งใจแต่เธอจะไป โอ้ ไม่ต้องห่วงฉัน
นี่ไงเซ็นท่านจริงๆ เซ็น <laughs> เซ็นท่านจริงๆ <laughs> ตอนนี้จูกำลังเซ็นท่านอยู่
เพียงได้สบตา คงบังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำ เพราะรักคงยังไม่พอ เสียงตาโทนของเจ้าปองใจ บัดนี้เจ้านอนกอดกายจากป่าไปด้วยดวงใจกังวล วาจาของเจ้าจริงจัง พลังเหมือนดังมีมนต์ รัก ของประชาชน มีคน ได้ดังเจ้า นาคาเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพร จังหวัดอุทัย นั่งไว้ขาแข็ง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวปี ไม่ต้องสิบปีหรอก เดี๋ยว
จูจ่ายแล้ว
หน้าหน้าเราก็เจอกันอีก
จูเซ็นไว้แล้ว เซ็น ท่าน
ไม่ต้องปีหน้าครับหน้าหน้าเราก็เจอกันแล้ว หน้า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 ต้องมาครับบางละมา
โยนโยนไปไทย
มาสิครับ ผมบอก
อันนี้อันนี้พี่พี่
ช่วงหน้าฝนนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็แถมไก่ด้วยว่ะ
หน้าฝนก็จะมีหมอกหมอกเยอะ หมอกเต็มเลยหมู่บ้าน หน้าฝนหน้าหนาวมาได้เลยครับ
ลมวอยวอยพัดบนดอยยามเย็น ลมเย็นเย็นไอเราก็เย็นหัวใจ มองมองไปเห็นเมืองไทยมีป่า ดูเพลินตาดีกว่าตอไม้ นะ ได้ยินเสียงของน้ำตก ได้ยินนกมาร้องเพลง ได้ยินเสียงบรรเลงอออีออ ลิงชะนีชะนางโหนต้นยางตัวปลิว กวางกินลมชมวิว เข้าคิวเดินดุมดุมพากันมาชุมนุมแหล่งอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์ลม